สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ A. Lange und Sohne ในรุ่น Zeitwerk Date ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว generation ที่ สอง ของซีรีส์ Zeitwerk ของแบรนด์ A. Lange ครับผม ซึ่งซีรีส์แรกนะครับก็เป็นตัวเรือธงเป็นตัวสร้างชื่อของแบรนด์มากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าตอนที่เขาเปิดตัวขึ้นมาตอนปี สองพันเก้า เนี่ยในรายการ จี พี เอช จี ในปีนั้นนะครับเขาก็ได้รางวัลเป็น Watch of the Year ของปีนั้นเลยครับผมก็ถือว่าเป็นรายการที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกับออสการ์ของวงการภาพยนตร์นั่นเองครับผมก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แจ๋วมาก และก็ตอนปี สองพันสิบเก้า ที่เปิดตัว Zeitwerk Date ขึ้นมาเนี่ยครับก็เป็น generation ที่ สอง ซึ่งเป็นตัวที่ครบรอบ สิบ ปีของ Zeitwerk ด้วย แล้วก็เป็นตัวที่พัฒนาปรับปรุงเครื่องหลาย ๆ อย่างเลยให้มันมีความใช้งานง่ายมากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์บางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มีความสนใจทั้งในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานที่เปลี่ยนไปจาก generation แรก แล้วก็มี sizing ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยจากตัว generation แรกด้วยครับผม ซึ่งวันนี้โอ๊ตก็โชคดีมากที่เอาตัวจริงมาให้พี่ ๆ ได้ชม แล้วก็มาดูรายละเอียด detail พร้อมกับใช้งานไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก็สำหรับ generation ที่สองนะครับจริงๆ แล้วมันมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากซีรีส์แรกค่อนข้างชัดเจนมากเลยทีเดียว นั่นก็คืออย่างชื่อรุ่นเขาก็คือ Zeitwerk Date เนาะเพราะฉะนั้นมันมีการบอกวันที่เพิ่มขึ้นมาบริเวณขอบด้วย sizing ของเขาก็จะแตกต่างออกไปจากเดิมพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ตัวสิ่งที่แตกต่างไปจากรุ่นแรกที่ชัดเจนเลยก็คือตัวปุ่มครับผมมันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับก็คือบริเวณเลข เจ็ดนาฬิกากับเลข สี่นาฬิกาครับผมซึ่ง สอง ปุ่มนี้มันจะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างใช้งานสะดวกขึ้นกว่า gen แรกค่อนข้างเยอะ gen แรกเนี่ยครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะมีแค่ตัวการตั้งเวลาเท่านั้นครับซึ่งเวลาเราตั้งหลักชั่วโมงนะครับสมมติว่าตอนนี้หกโมงเราจะตั้งเป็น สิบโมงเนี่ยเราจะต้องดึงเม็ดมะยมขึ้นมา แล้วก็ตั้งเข็มนาทีของเขานะครับหรือจานนาทีของเขาเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆเพื่อให้ครบชั่วโมงครับผมมันเลยใช้เวลาที่ค่อนข้างยาวนานในการตั้ง ซึ่งพอ generation ที่สองเนี่ยครับเขาก็เลยดีไซน์ตัว movement ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมที่เขาใช้ movement เป็น แอล ศูนย์ สี่ สาม จุด หนึ่ง ก็กลายเป็น แอล ศูนย์ สี่ สาม จุด แปด ซึ่งตัวปุ่มตรงนี้แหละครับซึ่งเป็นปุ่มที่มีหน้าที่ในการตั้งตัวหน้าต่างชั่วโมงครับผมซึ่งตัวนี้ก็ช่วยใช้งานได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างโอ๊ตใช้ตัวรุ่นเก่านะครับเวลาเราตั้งเข็มชั่วโมงแต่มันใช้เวลานานมากจริงๆ แล้วก็พอมันมีตัวปุ่มตรงนี้เพิ่มขึ้นมาโอ๊ตมาลองใช้ สองสาม วัน สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับมันก็ถือว่าสะดวกเพิ่มขึ้นเยอะมากครับเพราะว่าเวลาเราตั้งชั่วโมงนะครับก็คือแค่กดกดกดมันก็ขยับขยับไปแล้วตัวตั้งนาทีเราก็ค่อยมาตั้งแยกอีกทีหนึ่งมันก็ใช้ตั้งเวลาตรงได้ค่อนข้างง่ายกว่าตัวรุ่นเก่าค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งก็คือตัวการตั้งเข็มวันที่นั่นเองครับผมซึ่งเวลาเรากดไปนะครับตัวตัวหนังสือสีแดงนะครับเขาก็จะค่อยๆขยับไปทีละเลขครับผมซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่โอ๊ตมองว่า มันเป็นดีไซน์ที่ดีมากๆเลยสำหรับ Zeitwerk ครับผมเพราะว่า element ของการวางหน้าปัด Zeitwerk เนี่ยมันมีความ balance ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปเติมตำแหน่งวันที่สักตำแหน่งหนึ่งบนหน้าปัดเนี่ยมันจะน่าเกลียดมากเลย แต่พอเขาใช้เป็นหน้าปัดในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเป็นวงรอบอยู่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่งไปเลยนะครับมันเลยกลายเป็นว่าหน้าปัดมันมีความสมดุลได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องไป add element ในตำแหน่งที่มันทำให้เสียสมดุลของหน้าปัดไปครับผมก็สวยงามมากๆในจุดจุดนี้ แล้วก็โอ๊ตชอบตรงที่เขาเลือกที่จะใช้ตัวหนังสือสีแดงในการเลื่อนตำแหน่งของวันที่ด้วยครับเพราะว่าเวลามองมันมองเห็นได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่เกะกะลูกตาด้วยครับผมก็ดีงามมากๆเลยสำหรับดีไซน์ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดีสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือว่าตัว Power Reserve ครับผมเพราะว่าตัวรุ่นเก่าของเขาเนี่ย Power Reserve จะอยู่เพียงแค่ สามสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นหรือว่าวันครึ่งเนาะเวลาเราใช้ไปเนี่ยเราก็ต้องขึ้นลานเกือบทุกวันเลยครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ว่าตัวรุ่นใหม่นะครับเขาขยาย Power Reserve ขึ้นมาเนี่ยจาก สามสิบหก ชั่วโมงเนี่ยกลายเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วันนั่นเองครับผมมันเลยกลายเป็นว่าเราสามารถใช้งานนาฬิกาได้ค่อนข้างยาวนานขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องขึ้นลานครับผมก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่สะดวกมากเลยทีเดียวที่เขาแก้ไขปัญหานี้ได้ครับผมก็ดีงามครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว generation ใหม่ที่เขาเริ่มมีการพอปรับเปลี่ยนเครื่องเนาะ แอล ศูนย์สี่สามจุดหนึ่ง กลายเป็นจุดแปดแทนนะครับไซส์ของเครื่องเนี่ยมันมีความบางลงครับผมจริงๆแล้วในตัว generation ที่สองนะครับมันจะมีตัวที่มันไม่มีเดทด้วยเนาะซึ่งตัวไม่มีเดทนะครับไซส์มันก็บางเท่ากับตัวมีเดทเลยแต่ว่าพอมีเดทนะครับมันกลายเป็นว่าหน้าปัดมันต้องกว้างมากขึ้นตัวนี้เลยมีความหนาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรครับผมจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาของรุ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งจริงๆแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ยคือมันเป็นไซส์ที่ maximum สำหรับโอ๊ตและข้อมือโอ๊ตเนี่ยครับอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วถ้าเกิดเราดูจากไซส์ตัวรุ่นเก่าที่เราใส่เนี่ยมันจะเต็มข้อมือ maximum เป๊ะเลยซึ่งตัวเนี้ยโอ๊ตใส่ได้แต่ว่าพอมันกลายเป็นว่าพอมันเป็น สี่สิบสี่จุดสอง นะครับมันไซส์ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรสำหรับคนเอเชียเนาะมันเลยกลายเป็นว่าอาจจะต้องเป็นพี่ที่ข้อมือประมาณแบบเจ็ดนิ้วถึงจะใส่แล้วมันดูเต็มข้อสวยพอดีครับผมแต่ว่าถ้าเกิดข้อมือแบบ โอ๊ตเนี่ยหกจุดต้นๆเลยนะครับก็อาจจะดูมันกลางๆนิดนึงต้องแบบ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด อะไรเงี้ยใส่แล้วก็ถึงจะสวยครับผมแต่ว่าเรื่องความบางของเขามันดีงามตรงที่ว่ามันบางลงมาหน่อยนึงจากเดิมเนี่ยที่มัน สิบสองจุดหก มิลลิเมตรนะครับมันก็เหลืออยู่ สิบสองจุดสาม มันก็ลงมานิดนึงครับผมแล้วเขาก็มีดีไซน์ของขาที่ ต่างออกไปจากเดิมนิดหน่อยครับผมความสั้นความยาวนิดนึงก็เลยกลายเป็นว่ามันอาจจะสำหรับตัวรุ่น Gen สอง ที่ไม่มีวันที่เนี่ยอาจจะเป็นไซส์ที่ใส่สวยกว่าตัว Gen แรกครับผมแต่ว่าสำหรับ Gen สอง ตัววันที่ตัวเนี้ยมันมีความกว้างพอสมควรเลยมันเลยกลายเป็นว่าค่อนข้างจะเป็นนาฬิกาที่เลือกข้อมือคนพอสมควรครับผมก็ถือว่าอาจจะต้องลองก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับผมก็ไปลองที่ช็อปได้ครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ช็อปพารากอนก็จะมีให้ลองอยู่เหมือนกันครับก็ไปลองที่ช็อปได้เลย แล้วก็ตัว lug ของเขานะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรครับผมก็คือตัวรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ ตัวรุ่นใหม่ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดครับผมเพราะว่าไซส์นาฬิกามันมีความกว้างมากขึ้นด้วย ตัวสาย original เดิมๆจากโรงงานเลยนะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มครับผมแต่ว่าตัวที่โอ๊ตเอามาวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว มีการเปลี่ยนสายไปแต่ว่าสายตัวนี้ก็เป็นสาย original ด้วยเหมือนกันซึ่งคุณภาพสายเนี่ยค่อนข้างดีงามมากๆเลยเป็นสาย calfskin ที่สีสันของตัวสายกับตัวหน้าปัดเนี่ยมัน matching กันพอดีเขาก็เลยเปลี่ยนมาใส่ครับผมซึ่งถ้าเกิดใครชอบสายตัวสีนี้ก็สามารถเบิกที่ช็อปได้เช่นเดียวกันครับผมก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวที่โอ๊ตอยากจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวเครื่องของเขาเพราะว่าตัว movement ของเขาเนี่ยครับเปลี่ยนรหัสจากเดิมไปรหัสใหม่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเลยก็คือตัว iconic ของตัวเครื่องของ Lange รุ่นเก่าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสมอเรือแต่ว่ารุ่นใหม่นะครับมันจะกลายเป็นตัว T กลับหัวแทนเนาะมันก็จะแตกต่างไปจากเดิมพอสมควรแต่ว่าวิธีการขัดแต่งทุกอย่างเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกับของเดิมเหมือนกันครับผมก็จะมีจุดที่แตกต่างเป็นหลักเลยก็คือตัว mainspring รุ่นเก่าเนี่ยครับมันจะมีลักษณะเป็นการขัดลาย sunray แล้วก็จะมีเฟืองอยู่สองตัวที่อยู่ด้านบนซึ่งเป็นตัวที่เราจะทำให้เราเห็นการขับของตัวสปริงแต่ว่าตัวรุ่นใหม่นะครับเขาจะไปซ่อนไว้ด้านในแล้วก็ใช้ด้านบนเนี่ยคือจะมีเป็นตัว เม็ดทับทิมเพิ่มขึ้นมาแทนมันเลยทำให้ Jewel ของนาฬิกาเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ตัว Jewel ตัวนี้ก็จะช่วยให้ mainspring เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าตัวขดลวดเนี่ยมันมันใหญ่เนาะแล้วมันก็แบบแรงมันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจุเพิ่มขึ้นได้ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาก็เลยใส่ตัวเม็ดทับทิมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้แกนของมันทำงานได้อย่างคงทนแข็งแรงมากขึ้นด้วยครับผมแล้วก็ตัวผิวด้านบนนะครับก็มีการขัดลายที่มันแตกต่างไปจากรุ่นเก่าก็คือเขามีการใช้ลายเป็น solarization แล้วก็สกรีนตัวคำว่า Glashütte เอส เอ เพิ่มขึ้นมาตัวด้านบนของตัว mainspring ครับผมซึ่งก็ทำให้นาฬิกามันดูมีความแตกต่างไปจากรุ่นเก่าพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าวัสดุแล้วก็วิธีการขัดแต่งต่างๆเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับตัวรุ่นเก่าเลยก็คือตัว plate ด้านบนสุดเนี่ยก็คือเป็น strip de Geneva ตัวน็อตก็คือ coat ตัว blue steel เข้าไปครับผมแล้วก็ในจุดที่เป็นน็อตสีเงินเนี่ยก็จะเป็นการขัดแบบ black polish ทั้งหมดเลยครับผมตัวด้านล่างมีการขัดลาย pearlette แล้วก็มีการแกะลายเหมือนกันแต่ว่าลักษณะการแกะลายเราจะสังเกตเห็นว่าแต่ละยุคเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าช่างเขามีอยู่ไม่กี่คนเขาก็ต้องคนนู้นแกะตัวนู้นคนนู้นแกะตัวนี้มันก็จะมีการ สลับมือสลับสลับไปสลับมาระหว่างหลายๆคนแกะเพราะฉะนั้นลายมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยซึ่งมันเลยกลายเป็นจุดที่เป็น iconic สำหรับ แบรนด์ Lange เลยทีเดียวครับผมเพราะว่าเวลากลับไปที่ศูนย์เนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกแกะลายโดยใครครับผมเพราะช่างมันน้อยจริงๆสำหรับคนแกะลาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็น mechanical ที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงครับผมหรือว่าซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า constant force ครับผมมันจะอยู่ใน Lange ที่มีราคาค่อนข้างสูงหรือเป็นตัว high complication เนาะตัวนี้ครับมันเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นไม้ทับทิมตัวเหมือนเป็นตัวส้อมอะครับก็จะเรียกส้อมเนาะบางคนก็จะเรียกมาซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นตัว Y อยู่บริเวณใต้ตัวกระปุกลาน ตัวเนี้ยไอ้ฟังก์ชันตัวที่อยู่ด้านใต้ตัวเนี้ยครับเขาจะถูกเรียกว่า constant force mechanical เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาของการทำนาฬิกาที่มี complication สูงๆเนี่ยก็คือว่ากระปุกลานเนี่ยมันแรงนะครับสมมุติว่าเราขันจนเต็มตอนที่มันเกือบเต็มกับตอนที่มันเกือบหมดแรงมันไม่เท่ากัน ซึ่งมันมีผลทำให้นาฬิกามันมีการใช้งานที่เอ่อมันแบบ เดินไม่ตรงด้วย เพราะว่าอย่างฟังก์ชันนาฬิกาที่เป็น grand complication เนี่ยเขาจะมีการดึงพลังงาน ไปใช้งานส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้น ซึ่งมันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีการเดินที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ว่าพอมันมีตัว constant force mechanical เพิ่มขึ้นมาตัวนี้มันสามารถจะช่วยเฉลี่ยค่าการสูญเสียพลังงานของตัวกระปุกลานนะครับจากเดิมที่มันเยอะแล้วก็ค่อยๆน้อยลงมานะครับมันจะมีการเฉลี่ยค่าให้มันสามารถ มีการสูญเสียพลังงานที่สม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็มีกำลังลานที่มันค่อนค่อนข้างจะคงที่มากขึ้นด้วยครับผมซึ่งปกติแล้วมันก็จะอยู่ในนาฬิกาที่แบบโคตรจะ complication อย่างเช่นพวก Girard-Perregaux ตัวแบบ tourbillon อะไรพวกนี้ครับซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่มันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลามันสูญเสียพลังงานไปเนี่ยนาฬิกามันเดินตรงค่อนข้างน้อยลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้นาฬิกามันเดินสม่ำเสมอ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆทำงานได้ปกติมากขึ้นด้วยครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆเลย ถ้าเกิดเราดูซูมเข้าไปใน Mechanical เนี่ยครับเราจะเห็น layer ของมันค่อนข้างจะหลายชั้นเลยทีเดียวในการทำฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับผมซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ตัว generation เก่ามาถึง generation ใหม่เลยนะครับแต่ว่าตัวรุ่นเก่าอาจจะมีคนพูดค่อนข้างน้อยครับผมแล้วก็คนที่ใช้ในยุคสมัยใหม่ที่เป็นฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากด้วยเหมือนกันครับผมก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีแต่เราไม่ค่อยได้เห็นครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดตรงจุดตรงนี้เพิ่มได้ครับผมว่ามันทำงานยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกพอสมควรเลยทีเดียวครับก็นี่เป็นฟังก์ชันที่โอ๊ตค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ และจุดสุดท้ายที่จะมาดูกันก็คือตัวจักรเกาะครับผมก็คือตัวจักรเกาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้าง high finishing แล้วก็ high engineering ด้วยก็คือเขาเป็นเอ่อ five position adjustment ก็คือสามารถปรับตำแหน่งของค่าความ balance ได้ถึง ห้า ตำแหน่ง แล้วก็ตัวจักรกองเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้ว Power Reserve ก็คือเพิ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าตัว beat ของเขาก็ยังเป็น หมื่นแปดพัน beat เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าตัว beat ที่มันต่ำเนี่ยมันจะช่วยทำให้เครื่องสึกหรอน้อยลงด้วย แล้วยิ่งกลายเป็นนาฬิกาที่มีความ complication สูงนะครับเวลามันเป็น beat ต่ำๆเนี่ยผมมองว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ ส่วนเรื่องการเดินเที่ยงตรงยังไงเนี่ยจริงๆเราโอใช้มา หลายตัวแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเดินตรงพอสมควรเลยทีเดียวนาฬิกาเรือนนี้นะครับมือหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูงเลยทีเดียว ตอนที่เปิดตัวเนี่ยครับราคาเขาอยู่ประมาณสามล้านสี่เลยทีเดียวครับผมแต่ว่ามือสองก็คิดว่าน่าจะหายไปเยอะ แล้วก็ช่วงนี้ปี สองพั พันยี่สิบสี่ ก็คือปลายปลายปีแล้ว ก็ราคานาฬิกาก็ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ ก็ถ้าเกิดใครเจอในตลาดมือสองราคาดีๆก็สามารถเก็บได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาของมันค่อนข้างจะเย้ายวนใจมากเลยทีเดียวครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจที่ซื้อขาย แล้วก็สมัยก่อนมันเคยแพงกว่านี้ก็อาจจะเป็นรุ่นที่ลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้ มาให้พี่ๆได้ชมกันดีครับผมยังไงโอ๊ตฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง Pixiu Review ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ